นี่แหละครับคนเลี้ยงกุ้งฝอยเห็นบอกว่าเป็นรายต้นๆเลยในประเทศไทยเหรอพี่
ใช่ค่ะ ใช่ ตอนนี้ก็มีออเดอร์ที่รอส่งเนี่ยอยู่ประมาณ200,000 ตัว
200,000 ตัวเอาละครับพี่เอตอนนี้กำลังยกให้เราดูอีกบ่อหนึ่งครับดูแบบไม่มั่นใจเลยพี่เอ
ใช่ ไปบ่อนู้นเถอะไป
เอาตกลงบ่อไหนฮะ
บ่อนู้น
อ๋อบ่อนู้นเจออย่างเงี้ยทำยังไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวจับไปทอด
<laughs> พี่เขาบอกว่าดักไว้พอดีมีออเดอร์ลูกค้าเขาสั่งมา 2,000 ตัวเฮ้ยโห นี่คือเยอะแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่ากระแสแรงอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะสำหรับการเลี้ยงกุ้งฝอยในบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่นี่เลยจรินทร์ฟาร์มนะครับฉะเชิงเทรานะครับเป็นฟาร์มกุ้งฝอยที่ส่งออกใหญ่ที่สุดรายต้นๆของประเทศเลยนะฮะไม่ธรรมดาแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานิดนึงก่อนก็แล้วกันนะครับและคนที่จะให้ความรู้เราก็อยู่ด้านหลังแล้วพี่เอสวัสดีครับโอ้โหนี่อยู่นี่ยืนรอกันแล้วไม่ได้นัดกันไว้ใช่ไหมพี่
ไม่ได้นัด <chuckles>
โอ้โหเตรียมรอเลยเตรียมรอเลยนี่แหละครับคนเลี้ยงกุ้งฝอยเห็นบอกว่าเป็นรายใหญ่ๆต้นๆเลยในประเทศไทยเหรอพี่
ไม่ได้นัดเลย <chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ทำมานานยังพี่เอครับ
ประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ
พูดถึงตลาดกุ้งฝอยในบ้านเราเรียกได้ว่ากระแสคือแบบไม่ตกเลยนะพี่เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ใช่ ตอนนี้ก็มีออเดอร์ที่รอส่งเนี่ยอยู่ประมาณ200,000 ตัว
200,000 ตัวโอ้โหแสดงว่าเลี้ยงเยอะมากเลยเนี่ยพี่
ใช่ ใช่ค่ะ ของเราตอนนี้มีอยู่ 5 บ่อ
และตอนนี้ลูกค้าเป็นยังไงฮะบอกว่ายังไงฮะรอก่อน
ก็รอได้ค่ะ <laughs> ต้องรอใช่ค่ะ
<laughs> รอได้ยังไงก็ต้องรอนะเพราะว่าตอนนี้คือกระแสมันแรงจริงนะพี่
ใช่
พูดถึงราคาอะไรในปัจจุบันเขาเป็นยังไงบ้างพี่กุ้ง
ก็ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ณตอนนี้ที่เอ๊ขายก็จะอยู่ที่ตัวละ 3 บาท
3 บาทนี่ก็คือเอาไปพร้อมเลี้ยงได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างที่ตัวไม่ไข่อย่างนี้เราทำไงพี่
ตัวไม่ไข่อันนี้เราจะไม่ได้ให้ลูกค้าไป เพราะว่าเราขายเฉพาะตัวไข่
ก็คือคัดไปให้เลยเนาะก็คือเอาไปเลี้ยงแล้วก็คือสามารถไปสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลยเลี้ยงเป็นบ่อดินแบบนี้เลยที่นี่มีกี่บ่อครับพี่เอ
15 บ่อค่ะ
กุ้งหมดเลยไหมฮะ
เรามีทั้งกุ้งปลากระพง กุ้งก้ามกราม กุ้งขาว กุ้งฝอย
โอ้ก็คือครบเลยกระจายความเสี่ยง
ใช่ แล้วก็มีปลากดเหลืองด้วย ถ้าเป็นบ่อนี้จะเป็นปลากดเหลือง
ครับผมแต่ที่บอกว่าสร้างรายได้คือแบบว่ากำลังกระแสกำลังมาก็คือกุ้งฝอยเลี้ยงจริงเปล่าหลอกเปล่าเนี่ยพี่
กุ้งฝอย ไม่หลอก เลี้ยงจริง <chuckles> ได้ค่ะได้ได้
ขอดูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะหาว่าแบบว่าเอ้ยมาบ่ออะไรหรือเปล่าดูตรงนี้เลยดีกว่ามาเดี๋ยวให้พี่เอพาไปดูตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะยกให้ดูอันนี้บ่อพื้นที่ขนาดบ่อเท่าไหร่ครับพี่เอ
ยกยอดูก่อนละกันใช่ 2 ไร่อะค่ะ
2 ไร่
ใช่
เอาละครับยกแล้วนี่ไงมีอยู่นี่ก็ยังเต้นอยู่อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบไซส์เล็กๆหน่อยเนาะพี่เอนะนี่เข้ามาดูใกล้ๆครับจะเห็นชัดเลยนี่ก็จะเป็นแบบอันนี้ก็ยังไซส์เล็กอยู่นะพี่เอ
มันก็มีอยู่ ใช่ค่ะ ไซส์เล็กค่ะ อันนี้เรายังขุนได้ไม่เต็มที่
อันนี้อายุเขาประมาณเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ประมาณเดือนกว่าๆเองค่ะ
เดือนกว่าๆ
ใช่
เลี้ยงอีกสักประมาณกี่
2 เดือนค่ะ
2 เดือนก็
ใช่
จำหน่ายได้แล้ว
จำหน่ายได้แล้ว
อันนี้ปล่อยน้องไปก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เลี้ยงจริงนี่เพราะว่าเราเลี้ยงจริงแต่ก็คือในบ่อก็จะมีแต่กุ้งฝอยอย่างเดียวเลยไหมครับพี่
อ่า เดี๋ยวจะ ใช่ค่ะ จริงๆเราเลี้ยงกุ้งก้ามกรามปนไปด้วยเพื่อระบบนิเวศที่มันแบบโอเคสุดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ กว่าจะ มาถึงจุดนี้นี่ก็คือเจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะจะ <chuckles> กระอักกระอักมาก
กระอักเลยเหรอพี่ มันยังไงพี่ตอนนั้นมันเป็นยังไงพี่เอ็
ก เริ่มส่งแรกๆมันมีปัญหาเรื่องการส่งตรงที่ว่าส่งแล้วมันน็อกน้ำ
ครับ ฮะ
เราก็เลยต้องเป็นการเคลมให้ลูกค้าช่วงแรกๆอะค่ะก็เสียหายเป็นล้านอยู่เหมือนกันค่ะ
เป็นผมเลิกแล้วนะพี่ ทำไมยังทำต่ออ่ะพี่
<laughs> มัน ก็มีกำลังใจจากครอบครัวค่ะ ใช่ค่ะ
จนปัจจุบันก็สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วค่ะ
เราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องเก่าเราพูดถึงเรื่องใหม่ดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่เอพาเดินดูนิดนึง
<laughs> ใช่ค่ะ อ่ะได้ค่ะได้
บ่อที่เราเลี้ยงไว้มีกี่บ่อยังไงบ้างไป
มี5บ่อค่ะเดี๋ยวพาไปดูเลย
ครับผมไปเดี๋ยวให้พี่เอพาไปดูครับ
ใช่
พี่เอถ้าสมมุติว่าผมอยากจะเลี้ยงบ้างเริ่มต้นซื้อไปเลี้ยงเลยเนี่ยผมจะต้องไปเตรียมพื้นที่เตรียมบ่อยังไงพี่
ค่ะก็ถ้าลูกค้ามีบ่อดินมีคลองไส้ไก่โทรมาถามเอก่อนแล้วก็เอก็จะแจ้งว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
ใช่ค่ะเพื่อว่าความพร้อมก่อนที่กุ้งเราจะไปลง
ครับผมอยากเลี้ยงบ่อดินเนี่ยเราจะต้องมีพื้นที่สักเท่าไหร่ดีพี่
สักครึ่งไร่ก่อนแล้วก็เอาพ่อแม่พันธุ์ไปลงสัก5,000 ถึง 10,000 ตัว
ครับผม
อันนี้เราก็จะเห็นผลผลิตที่มันชัดเจนนิดนึงใช่
ก็ คือ 5,000 ถึง 10,000 ตัวใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงกี่เดือนพี่
ใช่ 3 เดือนค่ะ
3 เดือนก็คือเริ่มได้ผลผลิต
ได้ผลผลิตแล้ว
ครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะขายเลยหรือว่าเราจะค่อยๆเพิ่มไว้ก่อน
เราจะเอาไว้ ใช่ค่ะแต่แนะนำว่า
กินน้อยๆแต่กินนานๆใช่ไหมพี่
แนะนำว่าให้เพิ่มผลผลิตไว้ก่อน
ครับผม
แล้วค่อยเอาออกขายอย่างเงี้ยค่ะเลย
ฮะใจเย็นๆไว้ก่อนนะพี่นะยังไม่ต้องรีบก็ให้เขาได้แบบออกไปเยอะๆก่อนเราก็ค่อยขยายบ่อเราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งบ่อที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นบ่อกุ้งก้ามกรามเก่าใช่ไหมครับพี่ที่เราคุยกันหลังบ้านเมื่อก่อนก็คือพี่เอเนี่ยก็คือเลี้ยงกุ้งก้ามกรามแล้วก็
ใช่ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่กุ้งก้ามกรามเก่า กุ้งขาวก็ราคามันไม่โอเคเราก็เลยปรับเปลี่ยนใช่
เนาะมันสวิงขึ้นเรื่อยนะพี่นะแล้วก็จังหวะกระแสที่แบบว่ากุ้งฝอยกำลังมาแรงด้วยกลายเป็นว่าก็เลยมาเลี้ยงกุ้งฝอยแล้วก็ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ฮะเดี๋ยวไปเดินดูจุดอื่นต่อไปครับพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
พี่เออย่างบ่อดินที่เราเลี้ยงเนี่ยครับ
ค่ะ
ปกติเราจะต้องใส่พวกวัชพืชหรือผักบุ้งผักอะไรลงไปไหมฮะพี่
จริงๆมีก็ดีค่ะ
ครับ
แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเป็นบ่อดินทั่วไปเดี๋ยวความสมดุลของธรรมชาติก็จะจัดการให้เขาเอง
พี่เอครับแล้วอย่างขนาดบ่อที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นขนาดเท่าไหร่พี่
อันนี้ประมาณ1ไร่ค่ะ
1 ไร่ปล่อยไปประมาณกี่ตัวนะพี่
40,000 ถึง 50,000 ตัว
40,000 ถึง 50,000 ตัว
ใช่ค่ะ
จำเป็นไหมต้องมีออกซิเจนตีให้เขา
ถ้ามีก็ดีค่ะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะเป็นบ่อธรรมชาติ
ครับ ก็ save ก่อนใหม่ๆมือใหม่ก็ save ไปก่อน
เซฟไว้ก่อน
เนาะแล้วก็ความลึกของบ่อประมาณเท่าไหร่พี่
ประมาณเมตรถึงเมตร50ค่ะ
เมตรถึงเมตร50แล้วหลังจากเราได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปแล้วเราเอาไปปล่อยเนี่ยเราต้องมีวิธีการปล่อยหรือไม่ยังไงครับพี่
เราต้องทำให้เขาน็อกน้ำน้อยที่สุดก็คือโดยการที่ให้เขาคุ้นชินกับน้ำก่อน
ครับผม
แล้วถึงได้ปล่อยเขาไป
ก็คือเหมือนเอาแช่ไว้ก่อนนิดนึงใช่ไหมฮะพอถึงสักประมาณทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช่แช่ไว้ก่อน อ่า
ก็ปล่อย
ค่อยจัดการปล่อยไป
โอเคเคยได้ยินมาว่าพวกสารเคมีอะไรเงี้ยมีผลต่อกุ้ง
มีค่ะมีใช่มีผลลูกค้าเอาไปแล้วฉีดยากันยุง <laughs>
ฝอยมาก ตายเป็นไงพี่ ครับ
<laughs> เรียบบ่อเลยอะไร
เนี่ยขนาดฉีดยากันยุงนี่ไม่ได้ฉีดลงไปในบ่อนะก็คือฉีดที่
อ่า ฉีดพ่นปกติ
พ่นปกติเนี่ยแต่กลายเป็นว่าคือสารเคมีที่มันอยู่ในยากันยุงอะลงไปในบ่อก็ทำให้แบบ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่
กุ้งตายหมดเลย
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเป็นสัตว์ที่เซนซิทีฟมากๆเลยเอาละครับพี่เอตอนนี้กำลังยกให้เราดูอีกบ่อหนึ่งครับสำหรับบ่อนี้เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่า
ใช่ อันนี้ก็ไม่เข้าเหมือนกัน
จะเป็นยังไงพี่ดูแบบไม่มั่นใจเลยพี่เอ
ไปบ่อนู้นเถอะไป
เอาตกลงบ่อไหนฮะ
บ่อนู้น
อ๋อบ่อนู้นอันนี้คือเขาไม่ได้ให้อาหารไว้
บ่อใหญ่บ่อใหญ่ ใช่ถ้าเราไม่ได้ให้อาหารไว้มันจะไม่ค่อยเข้า
ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ลุ้นฝั่งนี้เอาเฮ้ยอันนี้มี
อ๋อ มีปลาด้วยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมล่ะอันนี้ปัญหาใหญ่ของเราเลยเนี่ย
เอาแล้วอย่างนี้เอาแล้ว อันนี้ก็คือที่ดักมาเนี่ยวิธีการหนึ่งสำหรับเวลาดักเนี่ยก็คือดักไว้เช็คด้วย
ใช่ค่ะ
เจออย่างเงี้ยทำยังไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวจับไปทอด
<laughs> ศัตรูที่เป็นหลักๆของกุ้งนี้ก็คือพวกปลา
ใช่เนี่ยค่ะจะเป็นพวกปลาช่อนปลาหมออย่างเงี้ยค่ะ
พวกนี้เขาจะมากับฝนใช่ไหมพี่
กับน้ำกับฝนใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนี่เริ่มเป็นแบบพ่อแม่พันธุ์ที่เป็น
พ่อแม่พันธุ์ใช่ ไซส์สวยละ
ไซส์สวยแล้วนี่ก็คือมีไข่นี่
ใช่ค่ะ
เราก็จะมาเช็คอย่างนี้เลยว่ากุ้งเรามีลักษณะเป็นยังไงพร้อมที่จะจำหน่ายให้ลูกค้าหรือยังเห็นอย่างนี้ก็คือตัวละ3
ใช่ บ่อไหนใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บาทนะจ๊ะในส่วนที่เป็น เขาไม่มีไข่ที่เป็นตัวผู้เนี่ยก็คือพี่ เอก็บอกว่าก็จะเอาไปทำเป็นเหมือนพวกกุ้งเต้นหรือเป็นพวกอาหารอะไรอย่างนี้ไปนะฮะก็จะมีอีกตลาดอีกกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวให้พี่เอปล่อยไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
มาครับตามมาดูครับบ่อนี้เดี๋ยวเราจะมาเช็คอีกบ่อหนึ่งพี่ เอบอกว่าเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์แล้วก็เวลาลูกค้ามาก็จะจับตรงนี้แหละครับไปจำหน่ายให้แฟนเกษตรสัญจรได้ดูก็ต้องลงทุนหน่อยเป็นไงครับพี่ ปลาช่อน
ยัง
อ๋อยังคือต้อง QC ก่อนให้เห็นก่อนนะฮะ
QC ก่อน
ว่ามีหรือเปล่า
แล้วไป
โอเค นี่
โอเคค่ะ
ไซส์เขาก็จะเป็นอันนี้ก็คือพร้อมที่จะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นรุ่นนี้พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ใช่ค่ะอีกอาทิตย์หนึ่งก็คือส่งได้เลย
บางตัวเนี่ย ที่เห็นหัวเขียวๆเนี่ยก็คือไข่เขานะฮะแล้วก็ไข่เขายังไม่ลงท้องเดี๋ยวสักแป๊บนึงก็ไข่เขาก็จะลงท้องนะฮะเดี๋ยวไปดูบ่อนู้นฮะ พี่เขาบอกว่าดักไว้พอดีมีออเดอร์ลูกค้าเขาสั่งมา 2,000 ตัวเฮ้ยโห เฮ้ยอันนี้เยอะจริงนี่มาดูใกล้ๆโอ้โหนี่คือเยอะแบบนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อันนี้สักอีกอาทิตย์หนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือไข่เขาจะอยู่บนหัวนะพี่นะ
ใช่เขาจะขายได้แล้วเริ่มแล้ว ใช่ค่ะค่ะ
พี่เอเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้แล้วก็ผมเองก็อยากจะรู้พี่ว่าถ้าอยากจะเลี้ยงกุ้งแบบอย่างเงี้ยผมต้องลงทุนเท่าไหร่แล้วก็กี่เดือนกี่ปีผมจะคืนทุนพี่
อือฮึ จริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าเราลงบ่ออะไร
ครับผม
นะคะถ้าเป็นบ่อดินอันเนี้ยผลผลิตเขาก็จะสูงกว่า
ฮะ ครับ
แต่ถ้าเป็นบ่อปูนผ้าใบมันจะมีอัตราการสูญเสียที่เยอะกว่านะคะเราก็เลยการันตีให้ได้ไม่เต็ม
ครับผม
100% ถ้าเป็นบ่อปูนบ่อผ้าใบแต่ถ้าเป็นบ่อดินอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถการันตีได้ว่าผลผลิตมันจะได้เท่าไหร่สมมุติว่าถ้าเป็นบ่อดิน
ครับผม ครับ ครับ
ลงเต็มที่เลยเนี่ย 10,000 ตัว
10,000 ตัว
ใช่ค่ะถ้าลูกค้ามีตลาดดีๆนะคะตลาดใกล้ๆบ้านแล้วขายได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยไม่เกินสักครึ่งปี
ครับ ครับ ครึ่งปีเองเหรอพี่
คือขายเรื่อยๆนะใช่ค่ะก็คือขายเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยอาจจะซื้อไปปล่อยทิ้งๆไว้เลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอนึกอยากจะขายเราก็จัดจำหน่ายเอาใช่ทยอยใช่
ฮะ ครับผม ก็ค่อยๆค่อยๆทยอยขายไปไม่ใช่ว่าไปเล็บจับขายทีเดียวหมดก็คือคุณหมดก็ไปต้องลงทุนใหม่อีก
ใช่หมดบ่ออันนั้นก็หมดเลย <chuckles> ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยนะครับสำหรับการเลี้ยงกุ้งฝอยพี่เอบอกว่าอันดับแรกก็คือ
ค่ะ
คุณก็ต้องลองหาตลาดใกล้บ้านก่อน
ใช่ค่ะหาตลาดใกล้บ้านอืมค่ะ
อย่างตลาดนัดตลาดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเอาไปขายเนี่ยแป๊บเดียวหมดนะช่วงนี้คนแบบฮิตแบบกินกุ้งเต้นกันเยอะมากเลยนะครับและหลังจากนั้นก็พอหาตลาดได้แล้วคุณก็หาพื้นที่ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงแล้วก็ค่อยๆเตรียมพื้นที่แล้วก็สุดท้ายก็คือค่อยมาซื้อ
หมดใช่ค่ะ ใช่ อือฮึ ใช่
พ่อแม่พันธุ์แล้วก็เอาไปลงโอเคงั้นเดี๋ยวอันนี้ให้พี่เอปล่อยกลับคืนบ่อไปก่อนเพราะว่าเขายังไม่พร้อมเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะได้แล้วก็เดี๋ยวไปดูลังโฟมที่เตรียมไว้เห็นบอกว่าวันนี้มีลูกค้ามาสั่งอยู่ประมาณ
ใช่ อา ค่ะ ค่ะ อาได้ๆ
2,000 ตัวเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า
อา
ตรงนั้นจะเป็นยังไงน่าจะเห็นชัดกว่านะพี่เอเนาะอันนั้นก็คือพร้อมขายแล้วเนาะ
ได้ พร้อมขายแล้วค่ะโอเคค่ะค่ะ
โอเคอันนี้เดี๋ยวปล่อยคืนก่อนฮะไป เอาละครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเตรียมพร้อมที่จะส่งลูกค้าแล้ว
ๆใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไซส์ที่อีกสักประมาณ7วันคือเอาไปก็ออกลูกแล้ว
ใช่ค่ะพร้อมลงเดินแล้ว
ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์รวมอย่างที่พี่เอแยกไว้นะครับพี่ผมอยากรู้มีวิธีการดูยังไงว่าอันไหนไข่แก่ไข่อ่อนพี่เอ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเป็นไข่แก่นะคะเราจะเห็นตาเขาในไข่เลย
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเอาให้ดูมันจะเป็นตาดำๆอา
เพราะว่ามันมี บางทีมันมีแบบเป็นสีเขียวกับสีแบบออกแบบจะเริ่มแบบ
เขียวๆอันนี้คือแบบยังเริ่ม
เขียวแบบน้ำตาลอะไรเงี้ย
อ่อนๆอยู่เนี่ยค่ะถ้าเป็นดำๆเงี้ยข้างในจะดำๆ
โอ้โหตาดีมากเลย
อา
อ๋อนี่ไงนี่ไงเขาก็จะมีแบบเหมือนจุดดำๆเหมือนลูกตาเขาใช่ไหมฮะ
อา ใช่ค่ะอันนี้ 1-2วันก็คือลงเดินแล้ว
การันตีเลย 1-2 วันนี้ลงเดินเลย
อาใช่ค่ะ ใช่ค่ะลงเดินแล้ว
ไม่ใช่กุ้งนะเรา
เรา <laughs>
<laughs> กุ้ง อ๋อโอเควิธีสังเกตก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ใครที่อยากรู้ว่าตัวผู้ตัวเมียดูยังไงก็ไม่ยากเมื่อกี้คุยกันหลังบ้านตัวผู้ก็
ก็ยังรอหน่อยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะมีกล้าม
ดูว่ามันจะมีกล้าม
เดี๋ยวจับให้ดู
ตัวเมียก็ จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะไข่ที่หัว
ไข่ที่หัวแล้วก็ไปลงท้อง
ก็จะเป็นสีเขียวๆ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นตัวผู้
ตรงนี้ก็จะเห็นชัด นี่ฮะตัวผู้ก็จะมีความใสกว่า
กล้าม
ชัดเลยว่าจะมีกล้ามอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ
ตัวเขาจะเรียวยาว
ครับผมอันนี้ก็คือเตรียมพักไว้แล้วก็เตรียมจะทำการจัดส่งให้กับลูกค้าเห็นบอกว่ามีลูกค้าทั่วประเทศเลยเหรอพี่เอ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะของเรามีทั่วประเทศเลย
ครับผมเขารู้จักเรายังไงพี่
ก็ส่วนใหญ่ก็จากเพจเฟซบุ๊กค่ะแล้วก็จากรายการต่างๆด้วย
ครับ
ที่เข้ามาถ่ายทำ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงใครสนใจก็ลองเข้ามาศึกษาหาความรู้ได้นะครับแล้วก็พี่เอบอกว่าลอง
ได้ค่ะ
inbox เข้ามาที่เพจก็ได้ที่เพจจริน
จรินทร์ฟาร์มจังหวัดฉะเชิงเทราส่งออกพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยรายใหญ่ของประเทศค่ะ
ครับ โอ้โหนี่เดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้เลยใครฟังไม่ทันเดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้เลยก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ไปศึกษาไปขอความรู้พี่เอได้
อืม <chuckles> ใช่
inbox มาถามได้แล้วก็ใครสนใจอยากจะเอากุ้งไปเลี้ยงก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรในนั้นก็มีแล้ว
ได้
แล้วก็เดี๋ยวให้พี่เอขึ้นบอกให้อีกทีหนึ่งพี่
ก็ถ้าเป็นเบอร์โทรนะคะก็จะเป็น 0813080363ค่ะอันนี้สามารถโทรแล้วก็
ครับ ครับ ครับผม
add ไลน์ได้เลยค่ะ
ครับผม
สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ก่อนค่ะเรื่องวิธีเตรียมบ่อว่าจะต้องเตรียมอะไรยังไงค่ะก่อนที่จะส่งแม่พันธุ์ไป
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างที่เราคุยกันมาตลอดนะครับ ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องศึกษาหาความรู้ให้ถ่องแท้นะไม่ใช่ว่าศึกษาความรู้ผ่านๆแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือลงมือทำไปแล้วก็เพิ่มเติมศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมไปด้วยไม่ใช่ว่ารู้แค่นี้กูก็ทำแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ครั้งแรกมันอาจจะยังไม่สำเร็จครั้งสองไม่สำเร็จแต่ครั้งต่อไปมันต้องสำเร็จ
ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงกุ้งฝอยก็ลอง
ค่ะ
ปรึกษากับพี่เอได้นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอมากๆเลยวันนี้ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เอด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเกษตรสัญจรด้วยขอบคุณมากครับพี่เอครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเกษตรสัญจรด้วยนะครับแล้วก็ในคลิปต่อไปเราจะมีคอนเทนต์เรื่องราวอะไรที่น่าสนใจรอติดตามดูเลยครับแนะนำว่าทีเด็ดแน่นอนครับผมขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลยสามารถกดตามได้เลยนะครับตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับแล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ